สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ ตอนแลงๆ รถยกไอ้แมคโครนะครับ บืนจัดส่งนะครับ คันแดง บืนจัดส่งคันแดง ครับ เดี๋ยวเขากำลังเอาแมคโครลงอยู่ลูก เดี๋ยวเขาเอาลงอยู่แป๊บหนึ่ง ครับ มีรูด้วย นั่งดูตรงนี้อ่ะ ยืนดูตรงนี้ เดี๋ยวลุงดัง ยืดแขนออกอีก ยืดแขนออกอีก ยืดอีก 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 บ่ล็อก มันบ่ล็อก มันมื่น ยืดแขนออกอีก ตาฮด ยืดแขนออกอีก ยกล้ออีก ยืด เออ ระวังเด้อ ระวังเด้อ วางลงก่อน วางลงแล้วก็ยืด มันบ่เกิ่ง มันบ่เกิ่งยังว่า คันมันเกิ่งมันง่ายเลย เดี๋ยวเอาไว้ เอาเวียงเอาไว้ทางนี้ ไว้ทางนี้ เออ นี่นะ เดี๋ยวแล้ว เอา ระวัง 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 มันวางบ่เกิ่ง วางบ่เกิ่ง ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง เอาลง ค่อยๆ ลง เบาๆ เบาๆ เดี๋ยวถืกไอ้ซุ้มล้อ เดี๋ยวซุ้มล้อพัง พอ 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 เอียงไหม ตะคด ตะคด เอียงมานี่ นี่ เออ ยกโลด ยกโลด
ยกเลยเนาะ
มันสิปีนบ่แค่นั้นล่ะ
จังหวะเดียวลงมาน่ะ
เดี๋ยวไปหุ่นอีก เดี๋ยวไปหุ่น เดี๋ยวไปหุ่นก่อน วางก่อน แล้วก็ไอ้ปรับเชือกก่อนไป
มัดใหม่บ่
เลื่อน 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 ไอ้เลื่อน เลื่อนสาย อย่าเพิ่ง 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 เลื่อนสายฝั่งนั้นนำ ฝั่งนั้นนำ พอ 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 เดี๋ยวให้เพิ่นเลื่อนฝั่งพุ้นก่อน งบประมาณนะครับ ขนาดเครน 3 ตัน 6 เออ ตะคด ตะคด ยับเครนไปฝั่งพุ้นก่อน ให้มันเกิ่งก่อน เออ สั่นมัน เอา ลองขึ้นเบิ่ง ลองขึ้นเบิ่ง น่ะ มันบ่เกิ่ง มันบ่เกิ่ง พอก่อน เดี๋ยวตีลังกา ฮะ เกิ่งไหนมันสิตีลังกานั่น เอาลงก่อนแล้วก็เฮ็ดให้มันตรงนะ
ได้แล้ว
ได้จังไหน บ่ได้ มันบ่เกิ่ง ยังว่าเห็นบ่นั่น คันว่าเชือกมันเกิ่ง มันบ่ เอาลงก่อน ดึงเชือก ดึงเชือกตัวนี้ให้มันเสมอนั่น แล้วค่อยให้มันยก เอ้ย ระวังตก มันตก มันตกเลย ระวังไหน ตก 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 อย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบ
ดึงเชือกดู นี่เหยียบไปให้ ดึงเชือก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปบ่ได้
อย่าเพิ่งนี้ตะโคด
เชือกไป
บอดิ เอา เอา ระวังนะ เขามันตึงแล้วออกเลย ออก ออกเลย ออกโลด ออกโลด
เออ เอ้ย
มาทางนี้
เบี่ยงไปเลย เบี่ยงไป
เบี่ยงมา เบี่ยงมานี่ เบี่ยงมานี่ ค่อยๆ ให้ ตะคดเอาไว้นี่ ตะคด ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าเฮ็ดฟ้าว อย่าเฮ็ดไว้เป็นนั่น เฮ็ดค่อยๆ บ่แม่นน้ำหนัก มันหนัก จังว่าดึงขึ้นเอง ดึงไอ้
โอ้ ยืดยาวหมดแล้ว
เออ โอ้ย ขาพุ้น ขาพุ้นจนยกมาหั่น ขาพุ้นยกเลยเด้นั่น
นั่นแล้ว ว่าเขาเดี๋ยวลงก่อน เสียวอะ
เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง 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 แป๊บนึง
เร็วบ่ได้ อันตราย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะ เอา
เดี๋ยวข่อยตั้งขาเคียนใหม่ครับ มันบ่สูงหรอก
เออ
เดี๋ยวข่อยขาเคียนใหม่
เอาตัวนี้ บ่ ตัวนี้เอามาลงนี่ เอาตัวนี้ลงนี่
ฮะ
เอาตัวนี้เยอะม้อยนี่ ฮะ
หรืออะไรมัน
ตัวนี้อะไร ไป เดี๋ยว เดี๋ยว
ลากไปนู่น
ลากไปเลย เออ ลากไปเลย
ไปอยู่หน้ารถอ่ะ เพราะตัวนี้มันต้องลงตรงนี้
เออ แม่น
ใส่ปูนตัก
แม่น ไปหาอะไรนะครับ 20 20 รุ่น 7 อ้าว เบี่ยงมา
เบี่ยงไปข้างหน้า
เบี่ยงไปโลด
ใจเย็นๆ มันอยู่ลำชีวิตแล้ว มันดีแล้ว มันปลอดภัยอ่ะ
อ๋อ เอาลงโลด อ๋อ นั่นละ ลง
ยกสูงบ่ได้ มันอันตราย
ยกสูงบ่ได้ อันตราย มันอันตราย มันอันตราย
ภาพปิดเห็นบ่
ดึงไป เอาอย่างตัวนี้เอาสาลีลงบ่ หรือเอาคันนี้ก่อน
เอาแมคโครก่อน
แมคโครก่อนบ่ ฮะ
คันนี้แล้วมันอยู่ใกล้ ลงใกล้ๆ กันนี่นะ
คันนี้ครับ จัดส่งมื้ออื่นครับ คันนี้ จัดส่งมื้ออื่น เออ ไป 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 เดี๋ยวค่อยกลับมา เดี๋ยวค่อย หรือว่าจะอยู่กับลุงดัง ยกท้ายก่อนแม่นบ่ เอาโซ่ก่อนแม่นบ่
ครับ เจ้าเนาะ
เดี๋ยวสูงมันอันนี้
โซ่ตัวนี้เอาไว้แล้วสิแหละ มันบ่ไปเข้า มันไปโซ่นี่เลยล่ะ
เจ้ามันอะไรล่ะไว้
<laughs> โอ้ นี่ครับ <coughs> กำลังเอาลง มีสาลี่ สาลี่ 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 อะไหล่ บูมอาร์มนะครับ บูมอาร์ม บูมอาร์ม หมดชุดนี้ครับ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ หรือว่าจะเอาเฟรมนะครับ เฟรมก็ขาย เฟรมสวยๆ พูดพี่น้องเลย ผานดัน ผานดันเป็นผาน อันนี้เป็น 20 รุ่น 7 ครับ เออ แยกอะไหล่ครับ แยกอะไหล่ หาได้สอบถามได้ครับ 20 รุ่น 7 นะครับ เอา <laughs> ผม แต่ว่าคือบ่ก็เอาไอ้แขนออกมาก่อน บ่เป็นหยังมันบ่ โอ้ย เอา ลง ลงมานี่ เอา มันบีบบ่ มันบีบบ่ เบิ่ง เบิ่ง เยอะไอ้ บ่ไอ้ สไลด์แขนออกอีก มันสิไปหน้าเนี่ย สไลด์แขนออกไปเลย มันสิซด ไอ้ซดไอ้ไฟหน้านี่นั่น บ่ เอาลงก่อน เอาลงก่อน ค่อยดันออกไป เออ เอาลงก่อน เอาลง เอาลง เอาบูมลงก่อน เอาบูมลงก่อน แล้วค่อยๆ ปีนบ่ ปีนบ่ เบิ่งเด้อ บ่ มันบ่ได้ดอก เพราะมันบีบบ่ มันบีบฝั่งนี้เด้ เออ เอา ได้ ยกเลย พ่อ พ่อยกเลย เบิ่งไอ้ เบิ่งแขน เบิ่งแขนมานำเด้อ มันจะแข้งแล้วไอ้ บ่ได้เด้ บ่ได้เด้ มันตีลังกาดิ เพราะว่าไอ้ เอาลงก่อน เอาลงแล้วก็ เดี๋ยว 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 ดึงไอ้ ยืดไอ้บูม เอาบูมลงอีก เอาบูมลง หุบเข่า หุบเข่า หุบเข่าก่อน หุบเข่าก่อน ให้มันเสมอเนี่ย เออ อีกหน่อย ดึง ดึง ดึงสลิงขึ้น ดึงสลิงขึ้น พอ อันนั้นละ พอดีละ
ย้อนหน่อย
บ่ มันเอียงแล้ว เพราะว่ามันหนักเครื่อง มันบ่ได้
เขาเลยมาไปอยู่
มันบ่ได้ เพราะว่ามันหนักเครื่อง เออ จังนั้นถึกแล้วละ ห้อย เออ ห้อยสั้นละถึกแล้ว เสียวลงครับพี่น้องเอ้ย เอา สิเป็นจังไดครับ เออ ตะโคตร ยายถือพวกคอนโทรลมันเด้อ ยายถือ ฟัง เอาฟังนี่ฟังหนึ่ง เอาฟังไหนฟังหนึ่งที่มันไอ้กวนนั่น อ๋อ มัน
ไปไหม มันไปมันก็พ้นนี่มัน
เออ เดี๋ยว
บ่ คันว่าลูกหมากเสียมัน ย่านลูกหมากมันเสียนะตัวนี้ ลองยืดเบิ่ง ยกเลย ยกเลย น่าเห็นบ่
ถืกบ่
ถืก
ถืกก็สิบ่ทันยกนะ ลองเบิ่งก่อน หมุนเบิ่งครับพี่
เออ เอา เออ นั่นละ เอา ลองยกไว้ ลองยก ยกเบิ่ง ระวัง
นั่งอยู่หั่นล่ะ มันถืกบ่ ได้บ่ยัง
บ่ได้
โอ้ โซ่มันเลื่อนไป
บ่ได้ดอก ลองไปมา
ย้อนดู ย้อนดู
ราชทานนี่ปีนไปทาง
ปีน แม่นปีนเลยล่ะ
หาเพื่อนเราจะไป
เอาบูมมาพี่เด้อ
พอ ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้น
ต้องผูกไล่เก้าห้องดิ ก็สิได้
บ่ นี่น้ำหนักอะ ว่าง่ายนี่ คันว่าสอดใส่อันนี้คือเก่าเนี่ย เห็นบ่ อันนั้นก็สอด อันนี้ก็สอดมันได้อยู่
ใส่ทางล่าง
นี่ นี่เห็นบ่ฮู้นี่ คันว่าสอดใส่มันก็ได้อยู่ ฮะ
เอามาขึ้นมาดู
ขึ้น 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 ใจเย็น ใจเย็น มันเลื่อนแล้ว มันสิถืกถังไอ้ไฮดรอลิกนี่น่ะ ทางฝั่งนั้น บ่ผ่านดอก นอกจากใส่หูหิ้วคือเก่า ใส่คือเก่าจังได๋จังได้ เพราะว่าน้ำหนักมันลงท้าย มันลงเครื่อง น้ำหนักมันลงเครื่องห้อย
ตั้งบูมนะ ตั้งบูมจักหน่อยหนึ่ง
พอ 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 อันนี้เลย เวียงเลย เวียงเลย บ่ มันได้ เขาสิว่านี่มันหนักหนานั่น อย่ายืด อย่ายืดเด้อ พ่อ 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 บ่ มันสิความหนานี่ เอามา เอามือค้ำ เอาไว้ พอ เอาลงให้หยัง บ่ต้องเอาลง
ลงมันเกี่ยวเส้นเลยเด้อ
เออ
เอาขึ้นไปหน่อย
มันบ่คนเอียงมามันก็พอตัวมันบ่
บ่ เอาขึ้นก่อน เอาเอียงมาก่อน เอาขึ้นอีก
จังหวะนี่แหละ พ่อ พ่อ พ่อ
คือว่าตั้งบูมนะ มันหนักหัว
เวียง เวียงมาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว
ดันบ่ขึ้น
เวียงบ่ได้ มันลง ขานี่เกาะกับเส้นเลยอยู่
ไอ้ดึงบูมเข้ามา
แม่น คันบ่ดึงบูมเข้ามันบ่ไป
ตั้งย้อนลงมาเบิ่งไป
เดี๋ยวออกติเหรอ เออ เดี๋ยวออกก็ได้ เออ นั่น อย่าออกไกลเด้ มันไอ้ล้อฝั่งผู้สิยก ก็ยืดออก ไอ้ยืดเข่า หดเข่านั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว วางลงก่อน เดี๋ยวจะไป เดี๋ยว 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 ใจเย็น
ถึงเหล็ก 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 ก็ถึงไอ้กระบอก กระบอกนั่น นั่น ซ้อนเดี๋ยวซ้อนนั่น เอ้ย
ปล่อยไหลไป มันจะอยู่ มันอยู่ไว้นะ โอ้ย ไว้นะ
พอ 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 เอาไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว หาเรือผาไล่มันก็หน่อยมันอยู่
พอแล้ว ค่อยๆ เหวี่ยงไหน ค่อยๆ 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 อย่าไว้
ยกอีกจักหน่อย เออ เอียงไป เออ พอแล้ว เอา ไป ไป
ค่
อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
ตั้งรถอีกได้ไหมก่อน
อีกหน่อย อีกหน่อย ไม่ไง เบียง บ่ อย่าไปยกเด้อ เบี่ยงมา
เออ มันผมลงมาเพียงแค่ล่ะ
บ่ มันสิถืกหัวรถนั่น
ใจ ย่านมันถืกไข่ประคองไว้ซอยกันนี่แหละ
เอาลง ลง ลง ลง
เดี๋ยว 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 จับไว้ จับไว้ ดันไว้ ดันไว้ เอาลงก่อน
ขาลอย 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 ค่อยๆ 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 ขาลอย
ค่อยๆ ลงอยู่นี่ล่ะ ใจเย็น ใจเย็น
เออ เหวี่ยง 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 ยืด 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 ยืดออกมา ยืดออกมา ยก ยก แล้วยืด ยกก่อน ยกไหม
หนักมันยืดปุ้มหลายบ่ได้เด้
เออ นั่นละ เออ นั่นละ เออ นั่นละ พอดี เอา ยกขึ้นแล้วยืด
ติดรถได้ดิ
ติดแล้ว
ยกรถยากเลย เสาไฟฟ้า นี่ก็บ่ไปนำเขาได้อบัด โอ้ย
พอ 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 มาถืก มันสิถืกขา เดี๋ยวมันสิถืกอันนั้นกัน
ได้แค่นี้แหละ
เอาวางลงก่อน วางลงก่อน
โอ้ย นี่แหละ มันอันตรายอยู่
บ่
ได้อยู่หรอก
แต่โทษ เบี่ยงมันแล้วก็ยืดมา เบี่ยงมาก่อนแล้วก็ยืด
เบี่ยงไปไหน
ไว้นี่ข้างหน้าอีก เออ พอ พอ
ไปได้บ่
เอาขึ้นอีก ดึงขึ้นอีก ดึงขึ้นอีก
มันยืดสูงงอนบ่ได้เด้
แม่นนั่นแหละ แต่ว่าให้มัน อย่าให้มาหน้าอีกนะ
ย่านมันล้มอันนี้เลย
พอ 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 สั่น เอาส่ำนี้ละ
ตัวนี้มันมีครบชุดรวมอยู่นำกัน มันหนักกว่าตัวนั้นหลายเท่า
เฮ้ย ฮะ ขายแล้วครับ เอามา มาถึงตอนเช้า ตอนแลงๆ อะ เขาจะมาเอา
บอกว่าเอามาให้ บอกยางนะ
มาถึง เอามาถึงเนี่ย เอามาถึงตอน 4 โมงเช้า พวกสายแปดมาเบิ่งก็เอากลับเลย พวกสายแปดมักแฮงว่านั่งอยู่นี่บ่หนีเลย ถืกใจว่าซั่น ถืกใจแล้วว่าหารถราคาถูกๆ ว่าซั่น